โอเค สวัสดีนะครับ ผม Kru Golfy นะครับ โอเค จากที่ผมได้ทำคลิปนะครับ สอนเต้นเพลง yes ok ไปตั้งแต่คลิปแรกนะครับ มีคน ข้อความมาเยอะมากนะครับ ให้ผมสอนต่อจนจบเพลงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดละเอียดเนาะนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่แรกวันนี้จะเป็นท่อนเนื้อนะครับ จนถึงท่อนจนจบท่อนฮุกนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวหลังคลิปเดี๋ยวเราจะมาเต้นตั้งแต่แรกนะครับ จนถึงที่เราต่อท่าถึงวันนี้เนาะแบบ slow slow นะครับ โอเค เรามาเริ่มท่อนเนื้อนะครับ ท่อนเนื้อนะครับ <coughs> หลังจากที่คลิปที่แล้วใช่ไหมครับ คลิปที่แล้วเนาะ ถ้าจบมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่เนาะ เปิดมือใช่ไหม ท่อนเนื้อนะครับ ท่อนเนื้อท่าแรกนะครับ เรายังหันตัวเหมือนเดิมเนาะ มือเราพนมใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือ นิ้วก้อย นิ้วนาง แล้วก็นิ้วกลางด้วยนะ แล้วก็จิ้มขึ้นไปนะครับ โอเคนะ ค่อยๆไปนะครับ 1 2 3 4 นะครับ พร้อมกำมือ โอเคนะ นิ้วก้อย นิ้วนางนะครับ จิ้ม แล้วก็ลง นี่เราจะก้าวไปด้วยนะครับ ก้าวไปด้วยนะ ค่อยๆไปพร้อมกันนะครับ เราก้าวนะ 1 2 3 4 โอเคไหมโอเคไหม อันนี้คือเหมือนเรา คิดว่าเหมือนเราเป็นโอกาสพิเศษนะครับ <coughs> เราเหมือนเรามาเข้าคอร์ส ไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะครับ เราค่อยๆไปพร้อมกัน เอาใหม่นะ เริ่มนะครับ เราจะก้าว 1 2 3 4 นะครับ ต่อไปจะเป็น 5 6 7 8 โอเคนะ ทีนี้เนี่ย เทคนิคในการจำง่ายๆนะครับ เทคนิคในการจำง่ายๆก็คือ หลังจากที่เราทำ 1 2 3 4 ใช่ไหม ให้เราพูดในใจว่าบิด บิดนะครับ เนาะ บิดตัวเนาะ กลับมาตรงกลาง แล้วก็เปิด เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดว่า บิด บิด ปิด เปิด นะครับ โอเคไหม นี่คือ 1 8 แล้วนะ ง่ายมากๆนะครับ พร้อมกัน 5 6 7 8 9 1 2 ทิ่ม 3 ลง 4 บิด บิด ปิด เปิด โอเค ทีนี้ 8 ต่อไปนะครับ เราจะก้าวเราจะกระโดดนิดนึงเนาะ แขนซ้ายขึ้นข้างบนนะครับ 9 1 ลง 2 3 4 โอเคไหม ง่ายๆนะครับ เอาใหม่นะ หลังจากที่เราปิด ปิด นะครับ อ๋อ บิด บิด ปิด เปิดใช่ไหม เราขึ้น 1 ลง 2 ขึ้น 3 ลง 4 ต่อไปนะ 5 นะครับ เราจะกระโดดขาขวานะครับ ไปทางขวาพร้อมเปิดมือด้วย 5 เนาะเสร็จแล้วให้เราจำว่าทุบๆนะครับ 6 7 โอเคไหมมันจะค่อนข้างเน้นจังหวะนะครับ 5 ใช่ไหมทุบ 6 ทุบ 7 นะครับพร้อมเปิดมือแล้วก็ไหล่ที่ 8 โอเคเนาะง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ 2 8 แล้วนะ เอาใหม่หลังจากที่เราบิดบิดปิดเปิดนะครับกระโดดทางขวาเนาะ1 2 3 4 เปิด 5 ทุบ 6 7 ไหล่ 8 โอเคไหมเพราะฉะนั้น 2 8 แล้วนะครับมาเรามาเต้นพร้อมๆกันนะครับ <coughs> ค่อยๆไป พร้อมนะ 5 6 7 8 9 1 2 ทิ่ม 3 ลง 4 บิด 5 บิด 6 ปิด 7 เปิด 8 กระโดดที่ 1 วาง 2 กระโดด 3 วาง 4 เปิด 5 ทุบ 6 ทุบ 7 8 โอเค เก่งมากเลยครับ 2 8 แล้วนะ <coughs> ทีนี้ 8 ต่อไปนะครับหลังจากที่เราไหลใช่ไหม ให้เราจำอย่างนี้นะครับมันจะเป็นจังหวะแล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 ะเนาะซึ่งไม่เป็นไรนะครับเราจะค่อยๆจำเนาะมันจะเป็น ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เอาใหม่นะ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับหลังจากที่เราไหล่8ใช่ไหม เราก้าวขาขวา ออกไปนะครับพร้อมด้วยมือขวาแตะเนาะ เอาใหม่นะแตะใช่ไหม1และ2และ3โอเคไหมครับเอาใหม่นะ8ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคนะเราจะนับจังหวะที่1และ2และ3นะครับเราจะบิดตัวที่4โอเคไหมบิดตัวที่4นะเสร็จแล้วเราจะนะครับเราจะถอยขาซ้ายไปข้างหลังพร้อมกับมือขึ้นด้วยเนาะ มันจะเป็น ยืด ย่อ ยืดย่อ โอเคค่อยๆจำไปนะครับค่อยๆจำ เราใช้คำพูดที่เราสามารถจำได้ง่ายนะครับหลังจากที่เราแปะใช่ไหมก้าวขาขวา1และ2และบิด บิดยืดย่อยืดย่อ นะครับตามด้วยสเต็ปที่เราเต้นไปแล้วเมื่อกี้เลย1 2 3 4 เปิด5ทุบ6 7โอเคไหมทีนี้เนี่ยเราจะไม่แปะแบบนี้แล้วเนาะ เราจะแปะโดยการที่เราก้าวขาขวานะครับ ออกไปแล้วก็ปิดมือเนาะมือขวาตกมาที่พุงนะครับมือซ้ายแล้วก็อ้อมไปข้างหลังนะครับเราจะเป็น เปิด5ทุบ6 7 8 โอเค ตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ 4 8 แล้วเนาะ โอเค เราเต้นตั้งแต่ 8 แรกนะครับ <coughs> ค่อยๆไปนะครับ พร้อมกันนะ 5 6 7 8 9 1 2 ทิ่ม 3 กำมือที่ 4 บิดตัว 5 บิด 6 ปิด 7 เปิด 8 กระโดด 1 วาง 2 กระโดด 3 วาง 4 เปิด 5 ทุบ 6 7 ไหล่ 8 ต่อนะ 1 และ 2 และบิด บิด ยืด ย่อ ยืด ย่อ กระโดดเหมือนเดิมเลย 1 2 3 4 เปิด 5 ทุบ 6 7 วาง 8 โอเค เราต่อเลยนะ หลังจากที่เราวาง 8 ใช่ไหมครับ ท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปเราจะรวบขาขวา มาที่เดิมเนาะ มือขวาไว้ที่หน้าอกนะครับ มือซ้ายเรายืดขึ้นไปข้างบน มือซ้ายเราเป็นอย่างนี้ เรายืดกำมือใช่ไหม แล้วก็หักข้อมือขึ้นอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ ค่อยๆไปนะ เราจะย่อลง 1 2 มือ 3 นะครับ รวบมือที่ 4 โอเคไหม เราจะค่อยๆวนมือเนาะ 5 6 นะ พร้อมกับหันตัวด้วย 5 6 พอถึง 6 เสร็จแล้ว มือพนมมือไว้นะครับ 6 เนาะ 9 7 9 8 โอเค มา 1 8 แล้วนะ อีก1 8 นะครับ เอาใหม่นะครับ หลังจากที่เรา อันนี้ท่านี้ใช่ไหม พร้อมนะ 5 6 7 8 นะครับ มือพร้อมย่อลงด้วย 1 2 มือ 3 กำ 4 วน 5 6 9 7 9 8 นะครับ stand by ที่ 1 เนาะ มันจะร้องคำว่า my my dream my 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 dream พอดีเนาะ 1 ใช่ไหม เราก้มเขาเรียกว่าอะไรวะ ก้มตัวนิดนึงโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง 1 ใช่ไหมครับ 2 และ 3 4 เนาะ และ 5 6 วาง 7 ใช่ไหม เสร็จแล้วมือขวา เราจะวนข้างบนหัวเนาะ พร้อมกับก้าวขาซ้าย 8 นะครับ โอเค เราถึงแค่นี้ก่อนนะ เราเอาตรงวาง 8 นะครับ 8 เนาะ หันมาย่อลงที่ 1 2 มือ 3 กำ 4 วน 5 6 9 7 9 8 1 my my dream my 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 dream hey โอเค เราได้ทั้งหมดกี่แปดแล้วเนี่ย น่าจะประมาณ6 8แล้วเนาะเราเต้นตั้งแต่แรกนะครับจนถึงเมื่อกี้ ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะค่อยๆใช้คำพูดในการที่เราสามารถจำท่าได้ง่ายๆนะครับเอาใหม่นะครับเริ่มนะ ตั้งแต่แรก5 6 7 8 9 1 2ทิ่ม3วาง4นะครับบิด5 6ปิด7เปิด8กระโดด1 2กระโดด3 4เปิด5ทุบ6 7ไล่8โอเคไหมต่อด้วย ขวาซ้ายขวาซ้ายบิด บิดยืดย่อยืดย่อกระโดดเหมือนเดิมเลย1 2 3 4เปิด5ทุบ6 7ปิด8ท่าต่อไปนะที่ต่อเมื่อกี้นะครับ ย่อลงที่1 2 3 4วน5พร้อมหันตัว6พนมมือด้วย9 7 9 8โอเคไหม Stand by ที่1 My my dream my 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 dream hey โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสู้ๆนะครับทำได้อยู่แล้วนะครับหลังจากที่เรา hey ใช่ไหมครับท่าต่อไปนะ เราจะวางขาขวาลงนะครับพร้อมกับกางแขนออกนะครับผมจะนับจังหวะให้นับเป็น1นะครับ1นะ ต่อไปจังหวะที่2เราก้าวขาซ้ายมาข้างหน้าไขว้ไว้ พร้อมกับหาข้อมือมาชนกันอย่างนี้2ใช่ไหมก้าวขาขวา3เนาะต่อไป เป็นรูปหัวใจนะครับเราจะชูนิ้ว2นิ้วออกมานะครับเนาะแค่2นิ้วนะแล้วก็เข้าหากันอย่างนี้ จิ้มเข้าหากัน4นะครับ โอเคไหมเอาใหม่นะ หลังจากที่เราเฮ้นะครับเราจะวาง1 2ขึ้น3หัวใจ4พร้อมสะโพกนิดนึงนะครับเนาะแล้วเราจะยักสะโพกไปทางซ้าย5 6 7นะครับ8ก็คือเราจะยกขาขวาและเปิดมือขึ้น8ทันไหมทันไหมค่อยๆไปนะครับ นะค่อยๆไปนะเอาตั้งแต่ เฮ้ใช่ไหม เราเฮ้ใช่ไหมครับเราเฮ้ วางขาขวาขาซ้ายขึ้นข้างบนหัวใจนะครับ5 6 7 8นะครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เวลาที่เราเต้นนะครับ ที่จริงแล้วว่าถ้ามันจะง่ายขึ้นนะครับเราพยายามบิดตัวให้ชัดๆแล้วเราจะเข้าใจท่าได้มากขึ้นนะครับพยายามทำเวลาต่อท่าพยายาม ต่อให้แบบ overline ไปเลยนะครับแล้วเวลาเราเต้นเราจะเข้าใจท่าได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งแต่แรกจนถึงเมื่อกี้นะครับ อีกนิดเดียวพร้อมนะ 5 6 7 8 9 1 2 ทิ่ม 3 ลง 4 เนาะ บิด บิด ปิด เปิดนะครับ กระโดด 1 วาง 2 กระโดด 3 วาง 4 เปิด 5 ทุบ 6 7 ไหล่ 8 โอเคไหม ขวาซ้าย ขวาซ้าย บิด บิด นะครับ นะ ก้าวขาซ้ายไปข้างหลัง ยืด ย่อ ยืด ย่อ โอเคไหม ต่อด้วยก้าวเหมือนเดิมเลย 1 2 3 4 เปิด 5 ทุบ 6 7 วาดมือกว้างๆ 8 โอเคนะ ต่อเลย จำได้ไหม มือ แบะนะครับ 1 2 3 กำ 4 วน 5 บิดตัวด้วย 6 นะครับ 9 7 9 8 โอเคไหม 9 7 9 8 stand by 1 Mama Dream My Mama Dream Hey วาง 1 วาง 2 ขึ้น 3 หัวใจ 4 สะโพกเยอะๆเลย 5 6 7 เปิดมือที่ 8 โอเคไหม ต่อด้วยนะ ต่อด้วยนะ เราจะขาขวามายกอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะมือซ้ายเท้าเอวไว้เนาะ เราจะก้าวสลับขาเนาะ เมื่อกี้อันนี้ใช่ไหม 5 6 7 เปิด 8 ขาขวายกไปข้างหลังใช่ไหมครับ ต่อไปเราจังหวะที่ 1 มือขวาเราจะชูขึ้น มือซ้ายเป็นอย่างนี้ ดูทรมานนิดนึงนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ 8 ใช่ไหม เราจะกระโดด 1 2 ยืด 3 4 5 6 ได้ไหมครับ ทุบ 3 ทีเนาะ เอาใหม่นะ หลังจากที่เรา 5 6 7 8 โทษนะครับ เราจะกระโดด 1 2 3 4 5 6 โอเคไหม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้มันต้องใช้เวลา หมุนนิดนึง ค่อยๆฝึกไปนะครับ เนาะ หลังจากที่ 5 6 เราจะ 7 นะครับ ค่อยขาที่ 7 ขาขวา ค่อยมาข้างหน้า 7 นะครับ แล้วเราค่อยๆหมุน ลงนะ หมุน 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 ชูมือซ้ายขึ้น 8 นะครับ พร้อมกับเริ่มจังหวะต่อไปเป็นจังหวะนั่ง ใช่ไหม มือซ้ายเราชูขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม เราจะค่อยๆลูบลงนะครับ มือขวาอยู่ข้างล่าง ขาขวาอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหม position ถูกนะครับ นะ เช็คตัวเองนะ แล้วก็ค่อยๆนั่งลง 1 2 3 4 นั่งลงไปที่ส้นเท้าเลยนะครับ 4 ค้าง 5 6 นะครับ เราบิดข้อมือขึ้นอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วหัว ป๊อกลงอย่างนี้นะครับ 7 8 ทันไหมทันไหม โอเค เราเอาตั้งแต่อันนี้นะ 5 6 7 เปิด 8 ขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมครับ 8 ลง 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคไหมโอเคไหม7 8 เนาะเสร็จแล้วนะครับ เราจะมือขวาอยู่ข้างบนใช่ไหม เราจะเลื่อน ยกตัวขึ้นนิดนึงเนาะ1 2นะครับ1 2 เสร็จแล้วมือซ้าย ชกมาข้างหน้าพร้อมกับหันตัวมาข้างหน้า3 4นะครับ เอาใหม่นะ เราลง 1 2 3 4 5 6พงกหัว 7 8 ใช่ไหมครับ ขึ้นที่ 1 2 เนาะ หัน 3 4 5 วาดมือขวาขึ้น 5 6 นะครับ พร้อมกับจังหวะสุดท้าย 7 8 ใช่ไหม เราจะขึ้นอย่างนี้เนาะ พร้อมกับแบมืออย่างนี้นะครับ 7 8 นะครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม7 8 เนาะ เราต่อเลยนะ เราจะมือซ้ายนะครับ 1 2 ขวา 3 4 เนาะ ทีนี้ต่อไปนะครับ มือเราจะเป็น 5 6 ใช่ไหม เราจะยกตัวขึ้นด้วยนิดนึงนะครับ หลังจากที่เรา 7 8 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ ยืดตัวขึ้น 5 6 เราจะยืนขึ้นนะ 5 6 ใช่ไหมครับ ยืนขึ้น 7 8 นะครับ ได้ไหมได้ไหมโอเค ค่อยๆค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะ โอเค เอาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไหนดีตั้งแต่ไหนดี เอาตั้งแต่ท่านี้ดีกว่านะครับ <coughs> พร้อมกันนะ ค่อยๆทวนไปนะครับ 1 2 ย่อ 3 กำ 4 วน 5 6 9 7 9 8 1 2 และ 3 4 และ 5 6 7 8 วาง 1 วาง 2 ขึ้น 3 หัวใจ 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 ต่อไปอะไรกางขา 7 พร้อมกับหมุนตัว 8 จึง นะครับ position ถูกต้อง ย่อลง 1 2 3 4 5 6 นะครับ พร้อมกับพยักหน้า 7 8 โอเค ต่อนะ ยืดตัวค่ะมือขวาลงมา 1 2 หันหน้ามาตรงข้างหน้าเลย 3 4 นะครับ 5 6 แยกมือออกที่ 7 8 โอเคไหม ต่อไปมือซ้าย 1 2 3 ทุบ 4 นะครับ เนาะ ยืดตัวที่ 5 6 โอเคไหม 7 8 โอเค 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 5 6 7 8 เสร็จแล้ว จะจบแล้วนะ ทีนี้เราจะเป็นหลังจากที่ 7 8 ใช่ไหมครับ เราจะมือที่ 1 2 นะครับ เราจะชี้ใช้มือขวานะ 1 2 มือซ้ายผลักหัว 3 พร้อมกับขาขวา 9 3 2 มือเลย ทีนี้เราทิ้งสะโพกไปทางสะโพกซ้ายนะครับ เอาใหม่นะ หลังจากที่เราทุบ 8 ใช่ไหมครับ ชี้ 1 2 ผลัก 3 หันหน้าด้วย 4 นะครับ 4 หันมา 5 โอเคไหม 1 2 3 4 5 6 นะครับ 5 6 ทีนี้เราจะใช้มือขวาชูขึ้นเนาะ 7 8 นะครับ โอเคไหม 3 4 4 5 6 7 8 โอเคไหม เสร็จแล้วก่อนจะฮุกนะ จะจบแล้วนะ เราจะเป็นมือที่ 1 1 2 นะครับ ใช้เป็นนิ้วโป้งอย่างนี้เนาะ 1 2 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ 3 4 นะ 5 6 ลง 7 8 โอเค ตามทันไหม จะฮุกแล้วนะ จะท่อนสุดท้ายแล้วนะครับ เก่งมากๆเลย ทีนี้ เราทวนตั้งแต่แรกจนถึงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ต่อท่อนฮุกกันนะครับ ค่อยๆไปนะ <coughs> หายใจลึกๆ พร้อมนะครับ 5 6 7 8 9 1 2 ทิ่ม 3 4 นะครับ บิด บิด ปิด เปิด กระโดดที่ 1 2 3 4 เปิด 5 ทุบ 6 ทุบ 7 ไหล่ 8 ไปนะ ขวาซ้าย ขวาซ้าย บิด บิดนะครับ ยืด ย่อ ยืด ย่อ กระโดดเหมือนเดิมเลย 1 2 3 4 เปิด 5 ทุบ 6 ทุบ 7 วางที่ 8 เห็นนะ ตามทันนะ ย่อด้วยที่ 1 2 มือ 3 กำ 4 วน 5 6 9 7 9 8 ตามทันไหม 1 2 และ 3 4 และ 5 6 7 เฮ้ วาง 1 วาง 2 ขึ้น 3 4 5 6 7 เปิดมือ 8 กระโดดนะ ทุบหน้าอก 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมครับ ต่อด้วยกางมือออก เตรียมที่จะหมุน 7 หมุน 8 stand by ลง 1 2 3 4 5 6 พยักหน้า 7 8 เก่งมากเลย ต่อนะ ยืดตัวขึ้น 1 2 หันหน้ามาข้างหน้า 3 4 ใช่ไหมครับ มือ 5 6 กางออก 7 8 ต่อไปอะไรครับ มือซ้าย 1 2 3 ทุบ 4 ยืดตัวขึ้นด้วย 5 6 7 8 โอเคไหม พร้อมกับชี้นิ้ว 1 2ผลัก 3 4 5 6 7 8 โอเคไหมพร้อมกับอะไร 7 8 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้ ใช่ไหมใช่ไหม1 2 3 4ใช่ป่ะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สิ7 8อันนี้1 2นะครับ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8เย้โอเคต่อไปท่อนฮุกแล้วนะครับ ท่อนฮุกนะมือเป็นโอเคใช่ไหมครับเราจะกระโดด3ทีนะครับ1 2 3นะครับทีนี้เนี่ยจังหวะที่3นะครับเราจะเป็น มือนะครับเป็นชูนิ้วโป้งอย่างนี้เนาะหลังจากที่เรากระโดด1 2 3นะครับ <coughs> มือซ้ายชูนิ้วโป้งออกมาเนาะ3 4นะครับเราจะเร็วที่5 6นะครับมือโอเคขึ้นที่7 8โอเคไหมตามทันไหมครับอ่ะค่อยๆไปนะ5 6 7 8ใช่ไหมครับเราจะกระโดดนะ3ทีกระโดด1 2ออก3 4เร็ว5 6ขึ้น7 8โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมโอเคขออีกรอบนะครับพร้อมกันนะ5 6 7 8ใช่ไหมครับ ขึ้นกระโดดที่1 2 3 4 5 6นะครับขึ้น7 8ต่อไปเราจะกระโดดแยกขามือซ้ายชี้ขึ้นข้างบน1นะครับพร้อมเท้าเอวด้วย1นะครับมือขวา2และ3วนนะ2และวน4นะครับเอาใหม่นะ1 2และ3 4 5 5นะ และ นะครับหักข้อมือขึ้นด้วยนะและ6 7 8โอเคไหมครับถ้าเป็นลิซ่าก็จะพูดว่ากุ้ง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 อะไรสักอย่างนึงนะครับ มาพร้อมกันอีกรอบนะครับ5 6 7 8 1 2ออก3 4เร็ว5 6ขึ้น7 8เนาะ5 6 7 8เสร็จแล้วแยกขาออก1 2และ3 4 5และ6 7 8อีกรอบหนึ่งที่1 2 3 4 5 6ขึ้น7 8อันนี้จบแล้วนะมือขวาค่อยๆลากลงมาข้างล่างนะครับพร้อมกับลากขาขวา1 2หันหน้าด้วยนะ1 2 3 4นะครับพร้อมกับเดินไปข้างหน้า5 6 ก้าวขาซ้ายย่ำขาซ้ายนะครับ7ยกขาขวาขึ้น8พร้อมมือด้วย ขอใจและเบอร์โทรนี่นะครับ7 8โอเคเพราะฉะนั้น <coughs> นี่คือท่าทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเต้นช้าๆนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับจนถึงท่อนจบท่อนฮุกท่อนนี้เลยเราไปด้วยกันช้าๆนะช้าๆนะครับ
Yes, okay.
Yes okay. Yes okay.
ต้องก้าวนะครับไป
是一个秘密，
1 2 3 4 บิดบิดปิดเปิดก้าว
你做好决定。Tonight, tonight, tonight, tonight，用心去回应你给的真心。Alright, alright, alright, alright。
ย่อลง
不管多远的距离，
หมุน
越努力就越靠近。
และ ก้าวก้าว stand by mama dream
My dream, my
mama
dream。
dream hey one
青春有你的相遇，种下我们的约定。My dream, my
สะโพก ขึ้น หมุน
dream。
hey
你的目光
ไหล่
为我闪耀，
5 6 7 8ยืดตัวขึ้นมาข้างหน้า
小小的我勇敢去闯，用最好的模样
มือ อ้าวยืดตัว
去最美的地方，要住进你的心里呀，约定吧，一起绽放。
ไป
Yes okay,
go 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2และ3
yes okay, yes okay, yes okay。
4 5และ6ดีมากเลย
Yes okay, yes okay, yes okay。永远都可以到达，和我一起追
เย
吧。
้
不管多远的距离，
โอเค เก่งมากเลยครับ
绝不放弃。
โอเค เพราะฉะนั้นเรา ลองไปฝึกดูนะครับ ลองค่อยๆใช้โหมด slow นะครับแล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับหลังจากมันก็จะเป็นท่อนเนื้อนะครับท่อนเนื้อท่อนที่2เป็นต้นไปนะครับโอเคยังไงลองไปฝึกดูกันนะครับแล้วก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันบ้างเนาะโอเคนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมครูก๊อฟสวัสดีนะครับบ๊ายบาย